ไหว้ Phra Sivali ช่างสดใส หัวใจแห่งนักบุญ เกื้อหนุนเรื่องโชคลาภ กราบไหว้ได้พรอันประเสริฐดังใจหวัง ประดิษฐานตั้งตรงขอบสระน้ำโบราณ ทางเดินจงกรมกรรมฐานโดยรอบของพระสงฆ์องค์เจ้าและนักปฏิบัติธรรม เป็นแหล่งน้ำจืดที่ชาวบ้านได้ใช้ได้อาศัยสรรพสัตว์น้อยใหญ่ได้ดื่มกิน จุด check-in ใหม่ โบสถ์ในน้ำ เหมาะสำหรับนั่งสมาธิ พักผ่อนรื่นรม ร่มเย็นเป็นสุข Luang Pho Thanjai Luang Pho Maha จักรพรรดิ หลวงพ่อนาคปรก หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อพุทธสิหิงค์ พระเจ้าห้าพระองค์ ประดิษฐานริมแม่น้ำปากพนัง ให้สาธุชนกราบไหว้ขอพร นั่งเรือล่องลำน้ำ ชมความงามธรรมชาติ เพลินตา คุ้งน้ำวังพญานาคา ตามรอยพญานาค เมืองบาดาล ตามคติชาวพุทธ เป็นคติธรรมสอนใจ จุด check-in ใหม่ในมิติพิศวง ความเชื่อ พลังแห่งศรัทธา มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย อยุธยา ที่ปรากฏอยู่ในวรรณคดีศาสนาเรื่องไตรภูมิพระร่วง มาวัดปากแพรกแล้ว สุขสวยรวยชัย อิ่มบุญอุ่นใจกันทั่วหน้า ก็ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ สาธุ